Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ความรักครั้งเก่าแล้วก็ความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมทั้งหลายเนาะ ชาวธาตุลมจะประกอบไปด้วยชาวราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ มาดูสถานการณ์คนรักเก่าสถานการณ์คนรักใหม่ของคุณเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัวอาจจะมีตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ สถานการณ์แรกขอเป็นสำหรับคนรักเก่าของคุณก่อนละกันนะคะ ชาวธาตุลมทั้งหลาย สถานการณ์แรกมาดูกันสิว่าจริงๆแล้วตอนนี้คุณเองนะคะ ชาวธาตุลมรู้สึกยังไงกับคนรักเก่าไฮมองว่าตัวคุณเองเนี่ยเริ่มไม่ได้ที่จะสนใจกับคนรักเก่ามากมายนักสักเท่าไหร่แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่ายังเจ็บอยู่แล้วก็ยังเสียใจอยู่ ถามว่าโกรธไหมมันก็มีบ้างนะคะ ไม่มีความโกรธอยู่ในใจบ้าง แต่ก็ไม่ได้อยากจะแสดงออกมามากมายนักเนาะ เพราะมันมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคุณเองก็ต้องก้าวต่อไป สุดท้ายแล้วเราก็จะอยู่จุดจุดเดิมไม่ได้นะคะ ทุกๆอย่างมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง คุณก็พยายามมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่เนาะ พยายามไม่คิดถึงเขา แต่มันก็อดคิดถึงไม่ได้ ในสิ่งที่คุณคิดถึงมันมีความคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า มันเหมือนกับประมาณว่าเป็นบทเรียนคุณมากกว่านะคะ เป็นบทเรียนคุณเนาะ ว่า ในประสบการณ์ที่ผ่านๆมาในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณค่อนข้างเป็นคนที่อดทน คุณค่อนข้างเป็นคนที่เก็บแล้วก็ไม่พูดเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในความอดทน พอมันถึงจุดที่เรียกว่าหมดความอดทน คุณเองก็ไม่ได้ถึงกับว่ามีปัญหาหรืออะไร แต่มันกลายเป็นว่าจุดที่มีความอดทนมันสูงสุดแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าคุณกำลังมอบความสุขให้กับตัวเอง คุณกำลังพยายามสรรสร้างความสุขรอบๆตัวเนี่ยนะคะ ที่คุณเคยมองข้ามมันไปให้กับตัวเอง คนคนนี้มันเลยทำให้คุณคิดได้ว่ามันไม่ได้คิดถึง แต่มันมีเป็นอารมณ์ของความคิดได้มากกว่านะคะ ความคิดได้มันก็เหมือนกับว่าย้อนกลับไปคิดถึงบทเรียนนะเนาะนะคะ ในหลายๆอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณยอมเขามาตลอด มันก็เลยจุดณจุดวันนี้คุณเลยรู้สึกว่าต่อแบบนี้ไปต่อจากนี้ไป คุณจะคิดรอบคอบในเรื่องราวของความรักมากขึ้น คุณจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ถามว่าเราเองก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนที่ซับซ้อน แต่ด้วยความที่เรามีประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักที่มันค่อนข้างเจ็บแล้วมันเป็นการอดทนมาค่อนข้างนาน ใครๆที่เขามองเข้ามาหาคุณเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่มีความซับซ้อน คาดเดายากไม่มีเหตุผล แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนาะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่คือผิดหวังกับความรักมาเยอะ เจ็บมาแล้วเจ็บมาเล่าจนมันมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างมันจะต้องเจ็บอีกไม่ได้เพราะว่าเสียเวลากับความเจ็บกับคนคนนี้ไปเยอะแล้วอารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกคุณกับคนรักเก่าหายมองว่าคิดถึงในรูปแบบของบทเรียนมากกว่าในรูปแบบของประสบการณ์มากกว่าแล้วก็พยายามที่จะ มองทุกอย่างให้มันเป็นบวก นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แค้นแต่ก็ไม่ลืมนะคะกับคนรักเก่าที่เขาทำกับคุณอะไรประมาณนี้ยังยังเก็บเอาไว้อยู่ไว้เตือนใจยังเหมือนเป็นอนุสรณ์ในการเตือนใจอยู่ว่าเขาทำอะไรกับเราอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณเองก็จะพยายามไม่ยึดติดกับสิ่งสิ่งนี้ไม่ยึดติดกับความรักแล้วเนาะถ้าเกิดมีคนเข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้อันดับแรกที่จะรักก็คือรักตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะในสิ่งที่ไฮคิดก็คือที่คุณคิดถึงคนคนนี้คิดถึงเพราะว่าคิดถึงเขาที่เขาเข้ามาเป็นบทเรียนในชีวิตคุณได้ค่อนข้างเป็นแบบเกรด A เกรดสี่เลยก็ว่าได้นะคะก็เลยดูนิ่งๆและไม่ได้คิดถึงเกี่ยวกับพวกอยากจะกลับไปหาอยากจะกลับไปคืนดีนะคะถามว่าคิดถึงไหม มันก็อย่างที่บอกไปอะค่ะถ้าเป็นในคิดถึงในเรื่องของเราของความรักอะถามว่ามันมีไหมมันก็มีบ้างแต่ มันก็กลัวเหมือนกันไม่กล้านะคะตัวคุณเองชาวธาตุลมยังรู้สึกว่าเป็นอย่างลมสมชื่อเนาะในเมื่อมันได้พัดไปแล้ว นะคะ มันก็คงจะไม่พัดกลับมาถ้ายิ่งพัดกลับมามันจะยิ่งเป็นพายุอะไรประมาณนี้เนาะวนลูปเดิมแบบนี้คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่โอเคมาดูสถานการณ์ต่อไปสิแล้วเขาคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างชาวธาตุลมนะคะคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างเขาก็ยังมีความหวัง นะคะมีความหวังมีความหวังมีความคิดมีความฝันว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้กลับมาเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ยังคิดถึงในสิ่งต่างๆที่คุณทำให้กับเขา ยังคิดสิ่งยังคิดถึงในสิ่งต่างๆที่เราเคยมีกันเราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเราเคยแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันนะคะคุณมอบความรักให้เขาเขามอบความรักให้คุณคนรักเก่าเขาก็ยังคิดถึงจุดจุดนี้อยู่เหมือนกันแต่บางครั้งเขาก็เองเขาเองก็อาจจะคิดว่า อาจจะเป็นเพราะเขาหรือเปล่าที่เอาเปรียบความรู้สึกคุณมากเกินไป หรืออาจจะเป็นเพราะเขาหรือเปล่าที่ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในความรักนี้ได้ นะคะอาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะไม่มีความสามารถเพียงพอหรือเขาอาจจะใส่ใจอย่างอื่นมากเกินไปอย่างเช่นไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรแบบนี้จนลืมมองดูคนใกล้ตัวจนลืมมองดูคนใกล้ๆคนที่คอยให้กำลังใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะกลายเป็นว่า กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าคือตัวเขาเองอ่ะเขาก็รู้ตัวว่าเขาเองอาจจะเป็นคนที่ไปเอาเปรียบความรู้สึกคุณ เขาเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ support ในเรื่องของความรักให้มันแบบเสมอต้นเสมอปลายสม่ำเสมออารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นั่นแหละ ยังคงคิดถึงยังคงรออยู่ว่าจะต้องมีสักวันแหละที่เราจะได้กลับมาคบกลับมาคุยกันกลับมาเคลียร์กันนะคะ แล้วถ้าถึงวันนั้นจริงๆความคิดของเขานะคะ ที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเองก็คือเขาจะเป็นผู้ให้มากกว่านี้ เขาจะใส่ใจคุณมากกว่านี้ เขาจะดูแลคุณมากกว่านี้ เขาจะพยายามเข้าใจคุณให้มันมากกว่าที่ผ่านๆมานะคะไฮก็เริ่มมองดูแล้วแหละว่าเขาเริ่มมีมุมดีๆ มีความคิดถึง มีการรอคอยคุณกลับมาอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องราวของคนรักเก่าของคุณเนาะ ชาวธาตุลมมาดูสถานการณ์ซิ แล้วจริงๆสถานการณ์ในตอนนี้ของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างล่ะ สถานการณ์ตอนนี้ของเขาก็ยังคงเป็นความรู้สึกที่มันสับสนใจนะคะ เหมือนมันมีทางเลือก มันมีทางแยก มันไม่รู้จะเอายังไงกับตัวเองดี ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะเริ่มต้นใหม่แบบไม่ต้องรอคนคนนี้แล้ว ดีไหมนะคะ ไม่ต้องรอชาวธาตุลมแล้วดีไหม หรือควรจะรอก่อน ควรจะเป็นจุดที่ พักฟื้นใจก่อนไหม ถามใจตัวเองให้ดีก่อนไหม ว่าตัวเองสามารถดูแลใครได้หรือยัง ว่าตัวเองสามารถที่จะมีความรักได้หรือยัง แล้วการมีความรักเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ความรู้สึก การมีความรักเนี่ย มันจะต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะ อืม ไฮก็เห็นว่าเขาเริ่มสับสนแล้วแหละ ว่าเขาจะเอายังไงต่อไปดี จะพอก่อนไหม จะอยู่เป็นโสดก่อนไหม หรือจะเริ่มต้นไปต่อเลย อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าใจเขาเองก็ยังอยากจะมั่นคงกับตัวเองให้มากกว่านี้ก่อน ยังไม่พร้อมหรอกที่จะมีใครนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเอาใครเข้ามาในชีวิต เพราะยังมีความรู้สึกว่าชีวิตตัวเองก็ยังไม่มั่นคงเลย ยัง ยังมีอะไรที่มันต้องเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอด ยังมีอะไรที่มันยังต้องทำอีกมากมาย อะไรประมาณนี้นะคะ ยังมีความสับสนใจอยู่เนาะ แล้วก็ยังไม่พร้อมจริงๆที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร เพราะตอนนี้เองก็ยังสับสนใจอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะไปในทางไหน ควรจะเลือกอะไร ควรจะมองในรูปแบบไหนในเรื่องราวของความรักไหม หรือควรจะพัฒนาตัวเองให้มันดีกว่านี้ก่อน แล้วก็อาจจะวนกลับไปหาคนเก่าก็คือชาวธาตุลม อะไรประมาณนี้ก็ยังมีความคิดสองจิตสองใจอยู่เหมือนกันนะคะ มาดูสรุปกันซิแล้วจริงๆคนรักเก่าคุณเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาเสียใจเหมือนกันนะช่วงนี้อาจจะดูเขาเสียใจผิดหวังกับหลายๆเรื่องนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันดูผิดหวังมันดูพังทลายไปหมดนะเขาอาจจะคิดที่จะต้องการที่จะไปต่อกับคุณสรรสร้างกันเป็นครอบครัวสร้างกันเป็นบ้านให้มันเป็นปึกแผ่นเป็นความรักครั้งใหม่อะไรประมาณนี้ทุกวันนี้ก็ยังเจ็บยังเสียใจยังคิดถึงแล้วก็ยังเสียใจยังผิดหวังอยู่ยังคิดว่าตัวเองไม่ดีพอยังคิดว่าตัวเองไม่โอเคยังคิดว่าตัวเองอย่างที่บอกไปเนาะหรือว่าเขาเองจะต้อง สร้างความมั่นคงให้มากกว่านี้ก่อนมันก็เลยเป็น ไพ่สรุปที่ค่อนข้างสอดคล้องกันนิดนึงว่าหรือตัวเขาเองจะต้องสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตมากกว่านี้ก่อนเพราะทุกอย่างมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองไม่มีความชัดเจนไม่มีความมั่นคงแล้วก็ ไม่สามารถที่จะชี้แนวให้คนรักได้อะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่พังทลายมาหมดแล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันอยากจะได้รับโอกาสดีๆอยากจะได้ความสุขอยากจะได้กำลังใจอยู่นะคะช่วงนี้อาจจะยังเป็นช่วงที่ เสียใจผิดหวังอกหักหลายๆเรื่องหลายๆราวมาอยู่นะคะถ้าเจอกันในตอนนี้นะสองคนระหว่างคุณชาวธาตุลมกับเขาเนี่ยก็อาจจะมีแต่ความเสียใจกันเกิดขึ้นมีแต่ความเสียใจถามว่าทะเลาะไหมคือมันก็ทะเลาะไม่ออกแล้วอะเนาะมันกลายเป็นว่าเห็นแล้วมันปี๊ดมันเศร้ามันมันพูดไม่ออกมันมันพังทลายลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะดูเหมือนกับว่าคุณเองก็เก็บมาค่อนข้างนาน เก็บอดทนมาค่อนข้างนานไม่ได้เก็บกดเนาะแต่คือคนรักกันเนี่ยหายมองว่าการอดทนเพื่อคนรักเนี่ยมันคือส่วนประกอบหนึ่งของการไปต่อ มันเลยมองว่าไฮเลยมองว่ามันเป็นการอดทนนะคะเป็นการอดทนผสมผสานกับความรักเนาะอย่าไปมองว่าเป็นการเก็บกดในความรู้สึกนะคะเพราะว่าการเก็บกดนี่มันหมายความว่าคุณเก็บอยู่คนเดียวเนาะแต่จริงๆแล้วความรักเนี่ยเราไม่ได้เก็บกดอยู่คนเดียวเรามีการพูดเรามีการคุยด้วยกันมาตลอดซึ่งมันเป็นการแลกเปลี่ยนความรักอยู่แล้วนะคะให้มองในมุมนี้เนาะอย่าไปมองว่าตัวเองเก็บกดหรือว่าอีกฝั่งตรงข้ามเก็บกดแล้วเป็นเวรเป็นกรรมอะไรอย่างนี้อย่าไปคิดประมาณนั้นนะคะยิ่งการที่เราคิดเป็นเวรเป็นกรรมนี่มันจะมองเห็นแต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายผิดเนาะเราเราเองก็ต้องเราเองก็จะต้องมีส่วนที่ผิดบ้างแหละนะคะคนรักกันเป็นความรู้สึกไม่มีคำว่าเวรกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะอืมเพราะว่าความรู้สึกมันเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะถ้าเวรกรรมมันจะดูว่า เราจะแบบเห็นแก่ตัวไปไหมหรือว่าเขาจะเห็นแก่ตัวไปไหมเนาะที่มา ทิ้งความรู้สึกแย่ๆไว้อยู่ฝ่ายเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะยิ่งคิดลบคิดลบแล้วมันจะแย่เนาะคิดใหม่ค่ะคิดใหม่ไม่ไม่ต้องไปคิดเรื่องเวรกรรมไม่ต้องคิด ถ้าเรื่องราวของความรักไม่อยากให้คิดในเรื่องของคำว่าเวรกรรมเนาะเพราะว่าเวรกรรมมันเป็นอะไรที่ คิดแล้วคิดไม่จบน่ะนะคะโอเคไปต่อเรื่องของขออนุญาตที่ยาวไปนิดนึงนะคะจริงๆไม่อยากให้คนคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักมาผสมผสานกับเวรกรรมมันจะกลายไปปะปนแล้วมันจะทำให้เราเสพหลายๆเรื่องแล้วมันสับสนพอมันปะปนชีวิตปุ๊บก็คิดแต่เวรกรรมเวรกรรมแล้วมันก็จะไปย้ำอยู่คำเดิมๆเนาะอย่าไปคิดว่าเวรกรรมก็ขออนุญาตยาวหน่อยนะจ๊ะเนาะไม่เคยเล่าไม่เคยพูดในเรื่องของเชิงนี้ในทุกๆคลิปนะคะก็พอได้ยินหลายๆคนพูดถึงเรื่องเวรกรรมในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยไฮอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างนิดนึง นะไม่อยากให้ทุกคนคิดในเรื่องราวของความรักเป็นเรื่องราวของเวรกรรมผสมผสานกันเพราะอย่าลืมว่าที่ผ่านมาที่เรารักกันได้ก็คือการแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันเหมือนกันเนาะโอเคค่ะขออนุญาตนิดนึงไม่เสียเวลาแล้วไปต่อกับคนรักใหม่ของคุณสิว่า สถานการณ์คนรักใหม่ของคุณในช่วงนี้นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะ ดูซิว่าคนรักใหม่นะคะคุณกับคนรักใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความรู้สึกแบบไหนความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรักใหม่เนี่ยก็ยังเป็นความรู้สึกที่ คุณเองก็ยังไม่มั่นใจในตัวเขาเหมือนกันเนาะยังไม่มั่นใจยังขอดูดูใจกันไปก่อนนะคะแล้วก็ยังขอส่องส่องดูก่อนยังไม่มั่นใจเลยว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหน อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วไฮก็ยังมองว่าตัวคุณเองยังไม่ได้เปิดใจเต็มที่นักนะคะแค่ต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็อยากจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้ก่อนนะคุณถึงจะค่อยๆเปิดใจแต่ณเวลานี้กับคนรักใหม่ไฮมองว่าคุณเองยังไม่เปิดใจนะคะยังต้องการดูความสม่ำเสมอของเขายังต้องการดูความใส่ใจของเขาแล้วก็ยังอยากจะเห็นความชัดเจนก่อน เมื่อ เมื่อไหนเมื่อไหร่ที่คุณเห็นความชัดเจนกับคนรักใหม่แล้วเนี่ยคุณถึงพร้อมที่จะเปิดใจช่วงนี้อาจจะเป็นมีความรักใหม่ก็จริงนะคะสำหรับคนที่มีความรักใหม่แล้วเนาะมีความรักใหม่แล้วก็จริงแต่ยังไม่เปิดใจสักเท่าไหร่ยังแอบส่องยังอยากเรียนรู้เขาให้มันมากกว่านี้ก่อนอาจจะเป็นด้วยความที่ตัวคุณเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักครั้งเก่ามาแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นบทเรียนที่มาย้ำความรู้สึกคุณเข้าไปอีกว่า คุณไม่ควรจะรีบรักใครนะคะคุณเองอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงคุณอาจจะคิดประมาณนี้เนาะไฮมองว่าคุณยังไม่ได้ให้ใจกับคนรักใหม่สักเท่าไหร่นะคะแต่พร้อมที่จะเรียนรู้นะพร้อมที่จะไปต่อไม่ได้มายึดติดกับอดีตอะไรมากมายแล้วแต่แค่ยังไม่ไว้ใจ นะยังไม่ไว้ใจความรู้สึกตัวเองนั่นแหละกลัวเหมือนกัน กลัวว่าพอใช้ใจเราแล้วเนี่ยกลัวว่าเอาความรู้สึกเอาความสัมพันธ์ ลงไปในความในเอาความรู้สึกลงไปในความสัมพันธ์แล้วเนี่ยกลัวว่าหลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะถอนตัวยากอีกแหละกลัวว่ามันจะเจ็บอีกแหละคุณก็คุณก็มีความวางแผนมีความกังวลอยู่นะคะอ่ะแล้วมาดูซิว่าคนรักใหม่ของคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาเองก็ยังไม่มั่นใจคุณเหมือนกันนะคะเขาเองก็กำลังดูดูอยู่เขายังมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณเนี่ยมาพักใจกับเขาอยู่หรือเปล่าแต่เขาพร้อมนะเขาพร้อมที่จะดูแลคุณเขาพร้อมที่จะอยู่ข้างๆคุณนะคะถามว่าเขารู้ไหมกับในเรื่องราวอดีตที่คุณเคยมีปัญหาเขาก็รู้เนาะหลายๆคนอาจจะยังจบกับรักครั้งเก่าไม่ได้ยังมีเรื่องราวที่จะต้องไปติดต่อกันอยู่คือเขาก็รู้แต่เขาก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณถือว่าเขาแฟร์มากๆเลยนะคะอืมเขารู้ทุกเรื่องเนาะถามว่าเขาไว้ใจคุณไหมไฮก็มองว่าเขาก็ไว้ใจคุณนั่นแหละเขาไว้ใจคุณเขาพร้อมที่จะไปต่อกับคุณเขาพร้อมที่จะอยู่ข้างๆคุณแล้ววันนี้ถ้าจิตใจคุณยังไม่โอเคไฮก็มองว่าคนคนนี้ พร้อมเป็นที่พักใจ จะบอกว่าให้เขาเป็นศาลาพักใจของคุณเลยก็ว่าได้นะคะเขาก็ยอมรับในจุดจุดนี้อยู่เหมือนกัน เนาะแต่ไฮมองว่าเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็จริงใจจริงจังกับคุณอยู่พอสมควรนะคะลองเปิดใจถ้าหลายๆอย่างมันมองดูแล้วมันโอเคแล้วก็เปิดใจเรียนรู้กันไปแบบเต็มที่แล้วกันเนาะวันไหนถ้าเราถามใจตัวเองแล้วว่าเออวันนี้เราพร้อมแล้วเรามั่นใจคนคนนี้แล้วเราเห็นความพยายามของเขาที่จะช่วยเหลือเราที่จะดึงเราออกมาจากจากจุดที่เรียกว่า เป็นการจมปักอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเปิดใจค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วมาดูสถานการณ์สิ สถานการณ์ต่อไปมันจะเป็นยังไงบ้างล่ะคะชาวธาตุลม สถานการณ์ต่อไปมันค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะมีโอกาสพัฒนากันไปเรื่อยๆมีโอกาสเรียนรู้กันไปเรื่อยๆและไฮมองดูว่าความรักของคุณครั้งนี้นะต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองไม่ได้มีอะไรยึดติดกันมากคุณก็มีส่วนในชีวิตคุณคนรักใหม่ของคุณเขาก็มีส่วนในชีวิตเขาคือเราสองคนนะคะกับรักครั้งใหม่เนี่ยไม่ได้มีกรอบในการยึดติดกันมากมายนักเป็นการเรียนรู้กันแบบห่างๆเป็นการเรียนรู้กันแบบพยายามที่จะรับฟังกันคอยปรึกษากันก็คือมองข้ามในเรื่องของความรักไปแล้วไปเน้นในเรื่องของความรู้สึกไปเน้นในเรื่องของการเป็นเป็นแบบเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พักใจ เป็นในเชิงที่ประมาณว่าเขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขาอารมณ์ประมาณนี้มากกว่าความรักเป็นไปได้สวยนะคะมีโอกาสไปถึงขั้นแต่งงานมีโอกาสที่มีลูกมีเต้าด้วยกันอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสเนาะนะคะสำหรับคนที่พร้อมนะคะถ้าสำหรับคนที่ไม่พร้อมในเรื่องของการมีลูกก็เป็นความรักที่เริ่มต้นใหม่ นะคะเริ่มต้นใหม่เป็นครอบครัวที่ดีเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ได้ใหม่อย่างสมบูรณ์นะคะมีโอกาสพัฒนาต่อไปเป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างมีความหวังเป็นการเริ่มต้นใหม่อย่าง มีจุดหมายปลายทางมากขึ้นกว่ารักเก่าๆที่ผ่านมาเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะหรือถ้าใครชอบในการอ่านไพ่ในการทำนายของไฮรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮนะคะในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ไว้นะคะ ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเข้ามาพูดเล่นเข้ามาคุยกันได้สำหรับ Instagram ของ Hy เนาะก็ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะคะ Hy จะทำดวง ดวงแต่ละ Hy จะทำดวงออกมาทุกวันเลยค่ะใครที่ไม่ได้ชอบในการนั่งฟังหรือไม่ได้มีเวลาในการฟัง YouTube ก็ไปอ่านนะคะดวงรายวันจาก Instagram ได้ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะชาวธาตุลมขอบคุณค่ะ